มาดูการเดินหน้าการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดยะลากันบ้างนะคะ หลังจากห่างหายไปกว่าเกือบ 2 ปีค่ะ ในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ ก็ได้มีการจัดแข่งขันนกบินอิสระยาลอค่ะ สร้างสีสันวันหยุดเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายค่ะ บรรยากาศที่เห็นอยู่นะคะคือกิจกรรมการจัดแข่งขันนกบินอิสระยาลอค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 2 ปีที่ผ่านมานะคะทำให้งดการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬานกบินอิสระห่างหายไปค่ะ ซึ่งทางชมรมกีฬานกบินอิสระยาลอนะคะ ก็ได้นำความสุขกลับคืนมาสร้างสีสันให้กับคนรักนกอีกครั้งในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะโดยมีการจัดแข่งขันนกบินอิสระยาลอครั้งที่ 2 ชิงถ้วยเกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว ณ สวนขวัญเมืองภูผาโกย อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งแบ่งการแข่งขันเป็น 4 ประเภทค่ะ ได้แก่นกเล็ก นกกลาง นกใหญ่ และนกรวมรุ่นนะคะ ซึ่งผู้ชนะค่ะจะได้รับถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล รวมไปถึงบรรดาผู้ที่ชื่นชอบนกจากหลายจังหวัดค่ะ ก็ได้เดินทางนำนกนะคะ สวยงามต่างๆค่ะ เข้าร่วมเป็นการสร้างสีสันในพื้นที่เรียกได้ว่าอย่างคึกคักเลยค่ะ ซึ่งเป็นการจัดงานครั้งแรกนะคะ หลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายในพื้นที่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ รวมไปถึงการสนับสนุนให้ผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับจังหวัดยะลาค่ะ ได้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะคะ รวมไปถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว การสร้างความรัก ความสามัคคี การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ภายใต้การเห็นอกเห็นใจกันในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่ทุกคนจะต้องอยู่ในความตระหนัก และให้ความสำคัญกับการดำเนินชีวิตต่อไปอีกด้วยค่ะ